สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ มื้อนี้ ช่องพริกไทยดำ Channel สินำเรื่องราวข่าวๆเกี่ยวกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทย บ่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้ครับ ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยการพ่ายแพ้แก่ กับทีมชาติฝรั่งเศสครับ ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็จบ แค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอีกครั้งครับอีกเทียน ในคลิปนี้ ก็จะมีบทสัมภาษณ์ของมิเกลโรดริโกครับเฮดโค้ชทีมฟุตซอลทีมชาติไทย โดยมิเกลโรดริโกได้กล่าวไว้ว่า ลึกๆในใจตอนนี้มีแต่ความเศร้า เราเกือบบรรลุเป้าหมายของเราได้แล้ว เกือบจะทำได้สำเร็จ แต่ว่าเราโชคไม่ดีที่ทำไม่ได้ ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมฝรั่งเศส ที่ได้รับชัยชนะ แม้ว่าพวกเขาจะดูไม่ค่อยสุภาพกับเราสักเท่าไหร่ เพราะมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่ผมเองก็รับไม่ได้ แต่ว่ามันจบไปแล้ว ผมอยากขอโทษแฟนฟุตซอลไทยทุกคน ที่ท้ายเกมตัวผมไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเอง รวมถึงการได้รับใบแดง ต้องขอโทษจริงๆ ผมแค่อยากปกป้องลูกทีม ปกป้องตัวผม เพราะทางทีมฝรั่งเศส พยายามยั่วยุ ด้วยการใช้ คำหยาบคาย ทำให้ตัวผมไม่สามารถควบคุมสติตัวเองได้ การได้รับใบแดงมา ผมเองยังไม่ทราบเหตุผล เพราะผมแค่อยากจะขอคำอธิบายจากผู้ตัดสินเท่านั้น ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกม และก็กล่าวต่อไปว่า นักเตะทุกคนเล่นได้ดีมากๆอยู่ในระดับสูง ผมเห็นผมผมเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่าทุกคนทำได้มหัศจรรย์ เราเล่นได้ดีมากๆโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เราทำประตูใส่พวกเขา ในจังหวะที่ไล่มาเป็นสองประตูต่อสาม เราพยายามหาโอกาสตีเสมอให้ได้ แต่ฝรั่งเศส ก็ป้องกันได้ดี ทำให้เราพลาดโอกาส จนทำให้เราต้องเลือกใช้แท็กติก power play และมีข้อผิดพลาดมากขึ้น แต่ภาพรวมเราเล่นเหมือนเกมนี้เป็นเกมนัดชิง เราพยายามทำเต็มที่ ทุ่มเทสิ่งที่เรามีทุกอย่างลงไป วันนี้เส้นทางการผจญภัยของเรา ในฟุตซอลโลกจบลง ผมต้องกล่าวขอบคุณทุกท่าน แฟนฟุตซอลชาวไทยทั้งทางบ้านที่ไทย และกำลังใจจากทางโซเชียลมีเดียต่างๆผมต้องขอบคุณจริงๆผมรับรู้ได้ถึงพลังงานการสนับสนุน รวมถึงตัว ทีมงาน รู้สึกยินดีที่ได้รับทราบว่า แฟนฟุตซอล หลายคน รีบเดินทางกลับบ้านเพื่อไปดูเราเล่น จนถนนโล่ง ทำให้ผมรู้สึกดีใจและปลาบปลื้มกับสิ่งที่ทุกคนแสดงมันออกมา ผมต้องขอบคุณจากใจจริงๆหลังจากนี้ ผมจะเดินทางกลับบ้านที่สเปนสักพักเพื่อสะสางธุระต่างๆแต่ผมจะกลับมาในรายการชิงแชมป์อาเซียน ที่เราจะมีแคมป์ในช่วงเดือนตุลาคมและจะมีการเก็บตัว ส่วนสัญญากับทีมชาติไทย สัญญาของผมใกล้จะหมดแล้ว เป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องเจรจาก่อน ทั้งกับคุณอดิศักดิ์ เบญจศิริวัล รวมถึงสมาคมกีฬาฟุตซอล แห่งประเทศไทย ผมเองเคยกล่าวไปแล้วว่าจะ retire แต่เรายังตอบอนาคตไม่ได้ ผมรักประเทศไทยจริงๆถ้าเป็นไปได้ อยากจะร่วมงานกับ ร่วมกันอีกครั้ง ก็ต้องดูเรื่องอนาคต ความรู้สึกในช่วงก่อนลุยศึก ชิงแชมป์เอเชีย และก่อนมาฟุตฟอฟุตซอลโลกผมได้ประกาศไปแล้วว่าจะ retire แล้วไปทำอย่างอื่นแต่หลังจบฟุตซอลโลก มีอะไรบางอย่างที่จะทำให้ผมเปลี่ยนใจ และทำฟุตซอลที่ผมรักต่อไป ผมอยากทำต่อไป แต่ตอนนี้ต้องขอพักก่อน เพราะมันเหนื่อยล้ามากๆจริงๆยังเศร้าอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไว้ดูกันว่าหลังจากนี้ จะเป็นอย่างไร นี่ครับคำเก่า ให้สัมภาษณ์ของมิเกลโรดริโกครับ ทีมชาติไทยก็เดินทางมาประเทศไทยกับมันมื้อนี้แหละครับวันที่ยี่สิบเก้า มาถึงประเทศไทยมื้อนี้แหละครับ สำหรับโปรแกรมต่อไปหรือรายการแข่งขันต่อไปของทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทยก็คือการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนสองพันยี่สิบสี่ครับ ที่จัดขึ้นในประเทศไทยนี่แหละครับโดยจัดอยู่จังหวัดนครราชสีมาครับ ในช่วงระหว่างวันที่สองถึงสิบพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี่นะครับ ติดตามครับติดตามต่อไป ทั้งช่องพริกไทยดำ Channel เองก็ จะพยายามหาข่าวข่าว เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตซอลทีมชาติไทยนี่ครับมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องพริกไทยดำ Channel ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ